กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้านะครับในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
We have always believed.
สำหรับใครที่ออกไปทำงานนอกบ้านเนาะอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยเวลาเราสัมผัสหรือแตะอะไรก็ตามล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับและพกแมสไปด้วยนะครับสวมใส่แมสเวลาออกนอกบ้านเนาะ กลับมาที่ข่าวแรกดีกว่ามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Zenfone Z และ Z Pro กันบ้างในรุ่นของ Z7 นะครับมีการเผยเบาะแสใหม่ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 865 หรืออาจจะเป็น 865 Plus และจะมี RAM เนี่ยมากถึง 16 กิกเลยทีเดียวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันและจากที่ ASUS ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Zenfone 6 ไปพักหนึ่งแล้วก็ห่างหายไปนานเลยนะครับซึ่งเรา Zenfone ต่างๆเนี่ยก็รอคอยเหมือนกันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะครับ ASUS จะนำ Zenfone ของเขามาเปิดตัวอีกล่าสุดก็ถึงคิวของโทรศัพท์มือถือเรือธงอย่าง ASUS Zenfone 7 และ 7 Pro ที่ได้ฤกษ์ที่จะเปิดตัวแล้วนะครับเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะครับได้ค้นพบเบาะแส ASUS Zenfone 7 ใน kernel source code ซึ่งมีการระบุถึงอุปกรณ์รหัส ASUS ZF ซึ่งเชื่อกันว่าจะเป็นการสื่อถึงโทรศัพท์มือถือ Zenfone เรือรุ่นเรือธงของเขาพร้อมด้วยรหัสบอร์ด Kona GPU เป็น Adreno 650 หน่วยประมวลผลเป็น 1+3+4 แกนนะครับตั้งให้ความเร็วถึง 2.84 กิกจนถึง 3.09 กิกเลยซึ่งตรงกับความเร็วของชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 865 จนถึง 865 Plus เลยหมายความว่าโทรศัพท์มือถือ ASUS Zenfone 7 จะมีถึง 2 รุ่นนะครับนั่นคือรุ่นธรรมดาที่ใช้เป็น Snapdragon 865 ส่วนรุ่น Pro จะใช้เป็น Snapdragon 865 Plus ตามลำดับสำหรับข้อมูลอื่นๆของตัว ASUS Zenfone 7 ยังไม่ได้เปิดเผยออกมามากมายนะครับในขณะนี้แต่คาดว่าน่าจะมาพร้อมกับแรมที่จัดจ้านถึง 16 กิกด้วยกันยังไงถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเราจะรีบมาทยอยอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับกระเถิบไปที่ Samsung กันบ้างในตระกูล M Series ของเขาก่อนหน้านี้เราเคยอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Galaxy M51 แล้วแหละแต่คราวนี้เนี่ยมีเบาะแสเพิ่มเติมเราก็เลยนำมาอัปเดตเพิ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Samsung Galaxy M51 จ่อมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่ถึง 6,800 มิลลิแอมป์พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 730G กล้องหลัง 4 ตัวชัดที่ 64 ล้านพิกเซลรุ่นเปิดตัวสิงหาคมนี้แม้ว่าจะเพิ่งมีการประกาศยืนยันการกำหนดการการเปิดตัว Samsung Galaxy M31s ไปแบบไม่นานนี้เลยนะครับล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลหลุดออกมาสำหรับตัวที่อัปเกรดมากขึ้นอย่าง Galaxy M51 ออกมาเพิ่มเติมไล่เลี่ยกันรายชื่อของ Galaxy M51 ในชื่อรหัส SM M515F/_DSN นะครับได้ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ Bluetooth SIG ซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าน่าจะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในอนาคตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้สำหรับเจ้าตัว Galaxy M51 คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 730G คู่กับ RAM 8 GB ROM ในความจำ128 กล้องหลัง 4 ตัวชัดที่ 64 ล้านพิกเซล ดีไซน์หน้าจอนะครับ มีการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอที่เรียกว่า Infinity O Display คาดว่าจะมีแบตเตอรี่ 6,800 มิลลิแอมป์เลยทีเดียว แต่ใดก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะงั้นถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เราจะทยอยมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆดีๆและครั้งนี้ของเราต่อไปครับ ช่องของเรามีการอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นด้วยในเวลา 18:30 น.ในช่อง Mascot IT by POPOB เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมและกด Subscribe ติดตามกันได้แล้วนะ นอกจากนี้เรายังมี Facebook Fanpage ด้วยนะครับ ผมทิ้งชื่อเพจไว้ใต้คลิปนี้แล้ว อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะสักคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย